ค่ะวันนี้เราก็มาดูคันสีเหลืองนะคะ รถสหกรณ์ททหารรจุฬาหนึ่งสามสี่นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ระบบแท็กซี่โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะว่าเป็นยังไง เนาะอ่า ภายในก็เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดูเลขไมล์กัน เลขไมล์ตอนนี้ก็อยู่ที่สามแสนกว่านะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเบาะสีครีมคอนโซล two-tone จ้ะ ระบบแก๊สเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแก๊สเป็นระบบอะไร ดูแก๊สกันเป็น เอ็น จี วี ถังร้อยลิตรนะคะ ระบบหัวฉีดตัวนี้ระบบหัวฉีด อ่า ก็ มีตัวปิดถังอย่างดีนะคะ เดี๋ยวดูยางอะไหล่แล้วอุปกรณ์นะคะ โอเคนะ อันนี้ติดแก๊สของกินทูค่ะพี่ ทะเบียนรถททหารรอจุฬาหนึ่งสามสี่ หนึ่งจุดหก G Auto นะคะ ระบบก๊าซ เอ็น จี วี ถังร้อยลิตร ระบบแท็กซี่โอเค เบาะสีครีมนะคะ อ่า เราก็ดูรอบๆรถกัน